ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ที่กำลัง รับชมนี้ก็คือรายการฟุตบอลออนไซด์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนนะครับ ก็ เราไปดูประเด็นของเอริกเทนฮากนะครับผม แล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับ ทางด้านเอริกเทนฮากครับให้สัมภาษณ์ว่าเขายังคงเชื่อมั่น ในอองโตนี่มาร์ซิยาลครับผมแม้ว่า กองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับจะเจออุปสรรค อาการบาดเจ็บรบกวนครับผมตลอดทั้งซีซั่นก็ตามครับผม ก็มันเป็นการยืนยันอีกครั้งว่าเฮดโค้ชชาวดัตช์ครับผมชื่นชอบและบอกเป็นไหนว่าหัวหอกรายนี้คือนักเตะประเภทที่เขาต้องการนะครับ คำถามคือเจ็บเยอะขนาดนี้ทำไมเทนฮากยังคงให้ความไว้วางใจในตัว มาซิยาล แล้วก็พูดแบบ มีความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังจะเดินหน้าเสริมทัพนักเตะโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้า ในช่วงซัมเมอร์นี้อีกหรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมตอนนี้พวกเขา ขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่สามของพรีเมียร์ลีก เข้าชิงชนะเลิศคาราบาวครับ เข้ารอบห้า เอฟ เอ ครับ เข้ารอบเพย์ออฟยูโรปาลีกนะครับผม ส่วนหนึ่งครับผมต้อง ขอบคุณมาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมที่ร้อนแรงยิงประตูได้ต่อเนื่องครับผมขณะเดียวกันกับปีศาจแดงครับผมก็ยังมีเกมรับที่ดี ขึ้นครับผม การเข้ามาของคาเซมิโร่และลิซานโดมาร์ติเนสครับผมมี Impact อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมแต่ก็ต้องชื่นชมแผนของเอริกเทนฮากครับผมที่ให้ลูกทีมช่วยเล่นเกมรับ เป็นทีมมากขึ้นนะครับผม ตอนนี้ครับผมพวกเขา move on จากคริสเตียโนโรนัลโดได้แล้วครับผม หลังจากคำถามคือ หากมาคัสแรชฟอร์ดครับผม เจ็บหรือฟอร์มตกมันก็น่าห่วงว่าใครจะเข้ามาเป็นเกมบุกของทีมได้บ้างครับผมเนื่องจากออปชันในแนวรุกของปีศาจแดงมีอย่างจำกัดจริงๆนะครับผม เทนฮากนะครับผมยอมรับว่ามาซิยาลนะครับผมไม่สามารถลงสนามได้ทุกนัดตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ครับผม ซึ่งก็แน่นอนเพราะ เอาเข้าจริงครับผมกองหน้ารายนี้เจ็บมากกว่าลงสนามด้วยซ้ำนะครับผม ก็มันเป็นเหตุผลที่เขาเลือกเซ็นสัญญากับวอลเวกฮอร์สนะครับ เข้ามาแก้ปัญหาแบบชั่วคราวแม้ว่าหัวหอกชาวดัตช์นะครับจะทำหน้าที่ของตัวเองไม่ ไม่ได้ดีในได้ดีในระดับหนึ่งครับผมแต่เชื่อว่าดาวเตะวัยสามสิบปีไม่ใช่คำตอบ ในระยะยาวนะครับผมมาซิยาลครับผมคือกองหน้าตัวแรกของทีมครับผม แม้แม้จะยิงไม่ได้เยอะนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะเจ็บนั่นแหละครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆเมื่อ เมื่อไหร่ที่กองหน้าหัวหอก แมนยูอยู่ในสนามครับผมแนวรุกของปีศาจแดงก็จะมีความลื่นไหลมากกว่านะครับ อดีตดาวเตะโมนาโกครับผมช่วย งัดศักยภาพของแนวรุกคนอื่นๆที่เล่นร่วมกันครับผมโดยเฉพาะมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมซึ่งทั้งคู่เล่นกันอย่างเข้าขาครับผม ที่จริงก็ยังมีของจอร์แดนซานโชนะครับผม อีกรายที่เหมือน เซียนทันกันกับมาซิยาลนะครับ ก็ มาซิยาลนะครับผมจัดเป็นกองหน้าประเภท ไอ คิว ด้านฟุตบอลสูงครับผมแต่ไม่ใช่สาย work rate สูงนะครับผมเวคอส กันนั้นถ้ามองกันแล้วนะครับทั้งคู่ก็มีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ เพราะงั้นอยู่ที่เอริกเทนฮากครับผมว่าใครจะเหมาะกับแท็กติกในเกมไหนนะครับ น่าสนใจว่าถ้ามาซิยาลนะครับผมฟิตเต็มร้อยนะครับผลงานของปีศาจแดงอาจจะบินสูงกว่านี้ครับผม บางทีนักเตะเองก็อยากยกระดับไปอีกขั้นครับผม อยู่ในมือของเอริกเทนฮากนะครับที่เก่งเรื่องการปั้นกองหน้าแบบสุดๆนะครับผมแต่ได้จาก เซบาสเตียนฮันแลนด์นะครับผมที่ล้มเหลวกับ เวสต์แฮมแต่คนละเรื่องเลยครับผมเมื่อย้ายมาที่อาแจ็กนะครับ ผมยังเชื่อว่ามาซิยาลน่าจะอยู่ ไม่ถูก ขายออกไปในซัมเมอร์นี้เพราะด้วยเป็นนักเตะที่เทนฮากชื่นชอบและทั้งคู่เพิ่งจะได้ร่วมงานกันเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้น มาซิยาลนะครับผมเป็นออปชั่นที่ค่อนข้างแตกต่างครับผมกับแฮร์รี่เคนและโอซิเมนครับผมเพราะงั้นการมีตัวเลือกที่หลากหลายย่อมดีกว่าครับผมแต่ถ้าฤดูกาลหน้านะครับมาซิยาลยังคงเจ็บออดแอดนะครับผมแบบนี้ต่อไปก็มีโอกาสสูงครับที่จะเอริกเทนฮาก จะขี้เกียจเข็นและเลือกปล่อยไปให้ทีมอื่นนะครับผมสำหรับมาซิยาล
บรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางกัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ได้กล่าวหลังเกมทำได้เพียงเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ด สองประตูต่อสอง ในค่ำคืนที่ผ่านมา
ครับ
เฟอร์นันเดสเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ดีต่อความเชื่อมั่นของเพื่อนร่วมทีม เราจำเป็นต้องให้ทุกคนพร้อมและกลับมาลงสนามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซานโช่กลับมาได้แล้วในวันนี้ และเขาก็ได้รับโอกาสเล็กน้อยในเกมที่สามารถทำได้ดี เขายิงประตูได้ และยังหวังว่ามันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาได้ในอนาคต เพราะเราต่างรู้ดีว่าเขามีความสามารถแค่ไหน เราต้องการเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มีความมั่นใจสุดขีด เพื่อเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาออกมา มันน่าผิดหวังกับเกมนี้ที่เราเสียสองคะแนนไปในบ้านของตัวเอง มันน่าเสียดายที่เรามีโอกาสยิงประตูใน ที่สามในเกมนี้ และเราพลาดไปในท้ายที่สุด มันอาจจะโชค ขาดโชคไปบ้างในบางสถานการณ์ แต่มันก็ผ่านไปแล้ว และเราต้องมองไปถึงเกมต่อไป
ครับผมก็ ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมแสดงความสนใจในตัวของแทมมี่อับบราฮัมนะครับผมกองหน้าของ โรม่านะครับ หากพวกเขาครับผมพลาดเป้าหลักในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมี ตลาดเดือนมกราคมที่ค่อนข้างเงียบครับผมเมื่อทำการยืมตัวสามแข้งอย่าง มาเซล ซาบิเซอร์ครับผมวอลเวกฮอร์สแล้วก็ แจ็คบัตแลนด์ครับผมอย่างไรก็ตามนะครับการ เซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นเป้าหมายหลักของเอริกเทนฮากนะครับผมในซัมเมอร์นี้ โดยตามรายงาน ของ The Telegraph นะครับระบุว่าแฮร์รี่เคนและวิกเตอร์โอซิเมนครับผมอยู่ในลิสต์ดังกล่าวนะครับ จากนั้นนะครับผมสอง สองจะไม่ได้เซ็นสัญญาแบบไม่ง่ายครับผมอย่างแน่นอนและเชื่อว่าต้นสังกัดของพวกเขาครับจะโกงราคาแบบเต็มที่แน่นอนครับผมนั่นทำให้ครับมีการเปิดเผยว่าแทมมี่อับบราฮัมครับผมถูกวางให้เป็นเป้าหมายสำรองครับผมของปีศาจแดง หัวหอกทีมชาติอังกฤษนะครับไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับผมกับเชลซี และเขายังหวังที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผม สำหรับแทมมี่นะครับทำผลงานได้น่าประทับใจครับผมกับโรม่านับตั้งแต่ย้ายออกจากเชลซีนะครับผมโดยทำไปสามสิบสี่ประตูครับผมและสิบแอสซิสต์จากการลงเล่นถึงแปดสิบเอ็ดนัดรวมทุกรายการนะครับผม
ฮาเวียร์ ชาเนตตี้ ประธานสโมสรอินเตอร์มิลานอ้างว่าเขาได้มีการพูดคุยกับลิโอเนล เมสซี่เรื่องการย้ายทีมก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปปารีสเมื่อสองฤดูกาลก่อน เมสซี่ย้ายจากเปแอสเช ย้ายมาอยู่ที่เปแอสเชแบบไม่มีค่าตัวในช่วงตลาดซื้อขาย ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากหมดสัญญากับบาร์เซโลนา โดยช่วงนั้นชาเนตติยอมรับว่าเขาเคยพูดคุยกับเมสซี่ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีม แต่ทางสโมสรก็ไม่สามารถสู้เรื่องเงินกับเปแอสเชรวมถึงทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกได้
ครับผม ก็ทางด้านของเชลซีนะครับ ถือว่าเป็นสโมสร มหาเศรษฐีแห่งพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ครับผม ก็เตรียมเดินหน้าครับไล่ล่าตัวของ อีวานโทนี่ครับผม ศูนย์หน้าคีแมนเบนฟอร์ดนะครับผมคู่แข่งลีกครับผมไปร่วมใช้ ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับผมก็เชลซีครับผมภายใต้การนำนำทัพของกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์นะครับผมกำลังมีปัญหา เกมรุกแบบฝืดสนิทเลยครับผมแม้จะทำการเสริมทัพไปมากมายในตลาดนักเตะครับผมสองรอบล่าสุดแต่สถานการณ์ของสิงโตน้ำเงินครามครับผมยังไม่ดีขึ้นและพวกเขาก็ไม่มีกองหน้าที่ไว้วางใจได้อยู่ในทีมเลยครับผม พอตเตอร์นะครับผมต้องใช้ไคฮาวเวิร์ดเป็น กองกลางชาวเยอรมันครับผมขยับไปเล่นเป็นกองหน้า ส่วนชอเฟลิกครับผมที่ยืมยืมตัวมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับผมก็เป็นหน้าต่ำนะครับผมขณะที่เปียร์เอเมริกโอบาเมยองครับผมก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมอีกแล้วนะครับ โดยโทนี่นะครับผมทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดครับผมลงตลอด สาม ปีที่ผ่านมา โดยซัดไปแล้วถึง หกสิบเอ็ด ประตูครับจาก หนึ่งร้อยสิบ นัดนะครับผมทั้งในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพและพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งสถิติแสดงเห็นว่าดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีครับผมมีคุณภาพมากพอในการเข้ามาล่าตะข่ายให้กับเชลซีนะครับผมสำหรับโทนี่นะครับยังมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมและถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับผม
ครับ เชลซีก็ได้มีการตัดสินใจที่จะขาย ผู้รักษาประตูคนสำคัญทั้งสองคนอย่างเมนดี้แล้วก็เกป้านะครับ เนื่องจากทอดโบลี่ไม่ต้องการให้เขาอยู่กับเชลซีต่อไป เพราะมีฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลงต้องการที่หาผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีประสิทธิภาพและมีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาครับ
ครับ ก็ เชลซีนะครับผม หลังจากที่เชลซีเซ็นสัญญากับแนวรุกเข้ามาใหม่ถึง ห้า คนนะครับ ในช่วงตลาดซื้อขาย เดือนมกราคม ก็คาดว่านะครับโอกาสในการ ลงเล่นของโอบาเบียงครับผม จะลดลง ในช่วงที่เหลือนะครับของฤดูกาล ก็ล่าสุดครับมีระบุว่าเชลซีครับผมใกล้ บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวของ ยืมตัวโอบาเบยองไปเล่นให้กับ แอล เอ เอฟ ซี นะครับผมก็เป็นทีมเก่าของ แกเรเบลนะครับ ตลอดช่วงที่เหลือนะครับ รายงานอ้างว่ามีเพียงรายละเอียดขั้นขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นครับที่จะทำให้ดีลนี้ เสร็จสมบูรณ์นะครับเหลือเพียงนักเตะตอบตกลงเท่านั้นนะครับผม ขณะเดียวกันนะครับผมเชลซีจะเป็นผู้จ่ายค่าเหนื่อยให้หัวหอกชาวกาบองแบบเต็มจำนวนระหว่างการยืมตัวด้วยครับผม ก็ไม่ได้ใช้แถม เสียค่า ยืมอีกนะครับผมทั้งนี้นะครับตลาดซื้อขายของศึก เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับผมยังไม่ปิดทำการครับผมนั่นทำให้ แอล เอ เอฟ ซี ครับผมสามารถเจรจาเพื่อขอยืมโอบาเบียงไปใช้จนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโอบา
ครับ ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัว โออิฮาน ซานเชซ มิดฟิลด์ตัวเก่งของแอตเลติก บิลเบาในศึกลาลีกาสเปน ไปร่วมทีมในช่วงปิดฤดูกาล ช่วงซัมเมอร์มีแนวโน้มสูงว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยมิดฟิลด์อย่างนาบี เกอิต้า อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลน และเจมส์ มิลเนอร์ ออกไปแบบไร้ค่าตัว หลังจากทั้งสามรายกำลังจะหมดสัญญา รวมถึงปล่อยอาร์ตู เมโล ดาวเตะแซมบ้าที่ยืมตัวมาใช้งานกลับไปยังยูเวนตุสด้วย กองกลางเป็นความเร่งด่วนลำดับต้นๆที่เยอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือลิเวอร์พูลต้องทำให้ เกิดขึ้นในการเสริมทัพครั้งใหญ่ โดยที่ชื่อของซานเชซก็อยู่ในข่ายที่พิจารณาเช่นกัน หลังจากแข้งวัยที่วัย ยี่สิบสอง ปีมีผลงานดีกับ บิลเบาได้อย่างโดดเด่นในปีนี้ด้วยการซัดไป เจ็ด ประตู อย่างไรก็ตามยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมให้กับบิลเบาพิจารณาหรือไม่ ซึ่งหากหงส์แดงต้องการตัวซานเชซจริง ก็ไม่น่าเป็นเรื่องยากในการนำตัวนักเตะมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ สำหรับซานเชซนั้น สื่อแดนกระทิง ระบุว่าบิลเบาตั้งค่าตัวไว้ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งลิเวอร์พูลก็สามารถจ่ายได้
ครับผม ก็ ต่อกันที่ ทางด้านของนักเตะลิเวอร์พูลครับผม กุนซืออย่างโรนัลด์ คูมันนะครับผมกุนซือทีมชาติเนเธอร์แลนด์แสดงความคิดเห็นว่าโคดี้กักโปครับผมอาจย้ายไปลิเวอร์พูลเร็วไปหน่อยครับผมทำให้ต้องดิ้นรนครับผมหาฟอร์มเก่งอยู่ในหน้าขณะนี้นะครับผม ก็แนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีครับผมย้าย ออกจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับเข้ามาร่วมกับถิ่นแอนฟิลด์เมื่อ ตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาด้วยค่าตัว สี่สิบสี่ ล้านปอนด์นะครับผม แต่ยังทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมของเจเกนคล็อปไม่ได้เลยครับผม ทั้ง หก นัดนะครับ คูมันครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ มีนักเตะอายุน้อยครับผมชาวดัตช์ย้ายไปเล่นในลีกลีกลีกใหญ่ครับผมแต่ก็ คิดว่ามันอาจเป็นเรื่องยากครับผมสำหรับพวกเขา เช่นเดียวกับความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นนะครับผม ก็สำหรับการให้สัมภาษณ์ของคูมันนะครับคุณคงเห็น แล้วว่าเขาไปอยู่กับทีมที่ทำผลงานได้ไม่ดีนักจากนั้นก็ยากขึ้นสำหรับเขาในฐานะนักเตะใหม่ คุณได้รับการทดสอบทันที ถ้า และถ้าคุณทำประตูไม่ได้หรือคุณไม่มีความสำคัญคุณก็จะไม่สามารถเอาชนะ เกมการแข่งขันได้มันเป็นเรื่องยากมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเตะอายุน้อย มันคงแตกต่างออกไปถ้าเป็นคนที่อายุ ยี่สิบแปด ปีและมีประสบการณ์ ในระดับพรีเมียร์ลีกสูงกว่าเนเธอร์แลนด์แต่พวกเขาก็ยังเป็นเด็กหนุ่ม เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เหมือนไลอัน เกลเกเวนเบิร์ดไปอยู่กับที่ไบเยิร์นมิวนิกและแทบไม่ได้ลงเล่นเลย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องยาก
กาเบรียล เฆซุส กองหน้าทีมชาติบราซิลของอาร์เซนอลก็เริ่มมีการกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว หลังจากเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ดาวยิงแซมบ้าบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และต้องเข้ารับการผ่าตัดทันที โดยอาการบาดเจ็บหัวเข่าขวาของเขาได้รับการประเมินว่าจะต้องพักนาน แปดถึงสิบ สัปดาห์ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีภาพการกายภาพบำบัดของเขาออกมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเดินที่ไม่มีอุปกรณ์ในการยึดหัวเข่าอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่ล่าสุดจะมีรายงานว่าเขากลับมาสู่สนามซ้อมของอาร์เซนอลได้แล้ว และเริ่มต้นการฝึกซ้อมกับลูกฟุตบอลได้เล็กน้อย ซึ่งนับเป็นพัฒนาการที่ดีของร่างกาย ตามรายงานจากสื่ออังกฤษก็เชื่อว่าอาร์เซนอลตั้งเป้าในการกลับมาของเฆซุสเข้าสู่ทีมอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ก็เดือนหน้านั่นเอง
ใช่ครับผม ก็ ผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมสำหรับฮูโกยอริส หมดสิทธิ์ลงช่วยทีมครับผม อย่างน้อย หก สัปดาห์ครับผมหลังจากบาดเจ็บหัวเข่าในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับผม ก็ทางด้านยอริสนะครับลงเล่นให้กับ ลงเล่นเกมให้กับสเปอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม โดยนายด่านวัย สามสิบหก ปีนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บ เอ็นหัวเข่าครับผม และจะต้องพักยาวอย่างน้อยถึง หก สัปดาห์ด้วยกันครับผม และจะทำให้เขาพลาดในเกมแชมเปี้ยนลีกครับผม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งพวกเขาต้องพบกับเอซีมิลาน แน่นอนแล้วครับผม ทางด้านของ เฟเซอร์ฟอสเตอร์นะครับผมแบรนดอนออสติน รวมถึงอันฟี่ไวท์แมนครับผม คือชื่อของเหล่านายทวารสำรองของสเปอร์ครับผม ซึ่งจะ ลุ้นเบียดแย่งชิงมือหนึ่งของทีมในช่วงนี้นะครับผม โดยฟอสเตอร์นะครับผมในฐานะมือสองของทีมมีโอกาสมากที่สุดครับผม ที่จะ ประสบ ทั้งในประสบการณ์พรีเมียร์ลีกและก็ระดับทีมชาติมาแล้วครับผม อย่างไรก็ตามครับเขาผ่านการเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกมาเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นครับผมในฤดูกาลนี้ ในเกมที่สเปอร์ทำได้แค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อสองนะครับผม
ส่วนชาลี นิโคลัส อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลเชื่อว่า อังเก้ ปอสเตโคกลู ผู้จัดการทีมกลาสโกว์เซลติก จะเป็นกุนซือในอุดมคติของทัพหงส์แดง หากเยอร์เก้น คล็อปป์อำลาตำแหน่ง อนาคตของคล็อปป์กลายเป็นเครื่องหมายคำถาม แม้ว่ากุนซือชาวเยอรมันจะไม่ถูกไล่ออก แต่เขาอาจ รับผิดชอบผลงานตัวเองด้วยการลาถิ่นแอนฟิลด์ได้ และนิโคลัสมองว่า ปอสเตโคกลู คือคนที่เหมาะสมที่จะสานงานต่อไป
ครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่เรานำมา
ครับ
แล้วก็มีคู่เมื่อคืนด้วยนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เจอกับลีดนะครับผมก็คู่นี้ก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับผมโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดนขึ้นนำก่อนนะครับผมในช่วง ครึ่งเวลาแรกนะครับถึงสองประตูแล้วก็มาตาม ตีไข่แตกครับผมจากมาคัสแรชฟอร์ดนาทีที่หกสิบสองนะครับผม แล้วก็มาได้ลูกตีเสมอของจาดอนซานโชนะครับผม ทำให้เกมจบที่สองประตูต่อสองนะครับคู่นี้ แล้วก็ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับผม เป็นบอลถ้วยนะครับที่เจอกับมาร์เซย์ครับผม คู่นี้ก็ครึ่งแรกครับผมก็เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมทางด้านของโอลิมปิกลียงหรือโอลิมปิกมาร์เซย์ก็ได้ลูกจุดโทษนะครับผมในนาทีที่สามสิบเอ็ดแล้วก็เซเคียวรามอสครับผมมาตามตีเสมอให้ได้ในนาทีที่เก้าสิบบวกสองนะครับแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์ครับผมก็มาได้ลูกแชร์นะครับผมในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับผม ก็จบเกมนี้นะครับผมที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม สำหรับ ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับข่าวสารที่เรานำมา เสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับฟังก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับฟุตบอลออนไซด์ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ